โอ้สะอ่อนดอกเทียน
สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้ ตอนเช้าเนาะประมาณ 11 โมงเช้า ออกเดินทางไปไหว้พระก่อนตอนนี้ยังอยู่เชียงคาน จังหวัดเลย เลาะอยู่ตามเทศบาลเมือง เชียงคานนี่แหละ พากันไปไหว้พระไหว้เจ้าเพื่อ ให้เพิ่นรักษา ในการเดินทางตลอดปลอดภัย
โอ้เป็นอันเบาะเป็นหยังเป็นอัน แบบให้พระให้หยังนั่งเรื่องมันหลาย มันเป็นฮอดจังหวัดอันนั้นแห้งหลายอยู่เลยนี่แหละอันที่ต้องผ่าฝ่ายใหม่เมืองเลยน่ะเนาะเขาห้องเพลงไงนี่
บอกได้เด้อวัดอยู่ไส
ผ้าฝ้ายเมืองเลย
ตัวนี้บ่แม่นบ่
อันนี้ซอยเข้าไป สอดนะ โอ้สอดเสียเนาะ ซอยนี่
แม่นว่าแม่นวัดเหรอวัดนี่เหรอ
ซอยแต่สะดวกเข้าไปคุณ
โอ้ ถามว่าวัดนี้บ่
โอ้ยยางเอาตัวนู้น เป๊ะเป๊ะเอิ้งกับบุเป๊ะแหละมันเป็นบ้านเฮา
เกี่ยวกับมา
ห่วย
วัดนี้เด้บ่แม่นนะ
ไม่รู้เพราะว่าอยู่ริมโขงไม่ใช่อยู่ฝั่งนี้ คนก็มาจอดนี่หลาย
มันใหญ่แต่ว่าวัด ข่อยเดียวก็ไปวัดน้อยๆนี่นะ
ไม่ใช่
ตัวเห็นเมื่อกี้นี่นะมันแม่นบ่
มีซุปอีกนะย่างเอา อยากย่างเนี่ย
เออคันว่ามักละย่าง
ไปที่หลายซุปเป๊ะด้วยค่ะ แต่ไม่อยากย่างกันนั่งท่าอยู่นี่ ได้มาแล้วนี่แหละในเมืองเมืองเลยมาจักเทื่อแล้วบ่ได้เลาะในเมืองจักเทื่อ
เอา
มีแต่มาแล้วก็ไปมีแต่มาแล้วก็ไป
เนาะเจ้าเป็น
วัดผีตาโทนเจ้าอยู่ไสเนาะ เข้ามาตะกี้ก็ไปเกี่ยวไก่เนาะ ขึ้นภูไปทาง
กระบอนข่อยพาเจ้าลงไปพุ่นแหล้ว
ผีตาโทนเมื่อกี้น่ะ โอ้ยุงออกพอดีเนี่ย อันของคนอยู่กระเป๋าว่าสิไปกดอันโทรศัพท์ก็ไปเซ็นทรัลเอาเนาะ
ดຽວທ່ານຜູ້ຊົມ ข้าพเจ้าสิพาเลาะเด้อ เลาะตัวเมือง นี่แหละ นี่แม่นวัดมณีนารามเนาะ นี่วัดมณีนารามเนาะ อันนี้แม่นโลตัสน้อยของเชียงคานเนาะ อันนี้ข้าพเจ้าสิพาเดินย่างเลาะไปตามฮ่อม แล้วก็สิไปหา <coughs> เส้นทางถนนคนเดินคือเก่าเนาะ เพื่อว่าสิไปไหว้พระเนาะ อยู่วัดเนาะ มีวัดตัวหนึ่งที่ว่ามีฆ้องใหญ่ๆ หั้น แต่บ่ฮู้ชื่อวัดเนาะ ก็คือบ่เคยมาจักเทื่อเด้ วัดนะ อันนี้มาแล้วก็สิได้เบิ่งหั้นแหล้ว เนาะ ทางหน้าโฮงแฮมเชียงคาน ทางหน้านี่แม่นอันร้านอาหารเฮือนหลวงพระบางเนาะ อันนี้แหนมเนืองเชียงคานนี่นะ แหนมเนืองเชียงคาน วีทีแหนมเนือง สาขาเชียงคาน หนึ่ง สอง สาม เอาอีกที เอาอีกที หนึ่ง สอง สาม อันนี้ แถวนี้ข้าพเจ้าก็เคยมากลางคืนเนาะ กลางคืนถือว่าคนเดินหลายสมควร มื้อเว็นก็เป็นจั่งซี้ละ บัดนี้มื้อเว็นก็เป็นลักษณะว่า รถแล่นอันนี้นะ ถนนคนเดินแต่เฉพาะกลางคืนเนาะ มื้อธรรมดาก็แม่นคนย่างเหมือนเดิมเนาะ อันนี้บรรยากาศตอนยามเวลา 11 โมงเนาะ ของมื้อวันอาทิตย์ที่ 23 มังกร 2022 อยู่ถนนคนเดินเชียงคานเนาะ ตอนนี้ก็บ่มีคนเดินแล้ว คนเดินน่ะแม่นแต่กลางคืน เห็นบ่ อันนี้ทิวทัศน์ธรรมชาติ พาไปเบิ่งฝั่งลาวเด้อ ฝั่ง สปป. ลาว นี่เป็นฝั่ง สปป. ลาวเนาะ เมืองชนะคามเนาะ นี่นะ นี่ฝั่ง สปป. ลาว นี่แม่น้ำของเนาะ นี่เนาะ เบื้องซ้ายมือก็แม่นฝั่งไทยเนาะ เมืองเชียงคาน เบื้องขวามือก็ฝั่ง สปป. ลาว เมืองชนะคามเนาะ ท่านผู้ชม เบิ่งไป พาชมทัศนียภาพแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ สวยสดงดงามเนาะ นี่ร้านอาหาร เขาเจ้ามากินตอนมื้อเช้านี้เนาะ นี่เพิ่นก็ขายหมดแล้วเนาะ นี่ละ ถือว่าน้ำของก็ถือว่า แถวนี้ก็ถือว่ามันบ่ตื้น มันก็เลิกสมควรอยู่ คันทางหลังข้าพเจ้าลงไปนี่ ก็ถือว่า หั่นนะ หลังข้าพเจ้าลงไปก็ถือว่าตื้นและเป็นแก่งนะ เพิ่นว่าแก่งคุดคู้นะ ตัวนั้นหาตื้น มันเป็นแก่ง แต่ว่าน้ำ เขาเอิ้นน้ำนิ่งไหลลึกเนาะ น้ำนิ่งไหลลึก มีร้านอาหารอิ่มสุข ร้านอาหารอิ่มสุข ทิวทัศน์ธรรมชาติ ฝั่ง สปป. ลาว บ้านกง ริมโขง เบื้องลุ่มก็เป็นสวนปลูกผักปลูกนางของประชาชนนะ ກົກໝາກຂຽບ ກົກໝາກຖົ່ວເຫຼືອງ ກົກໝາກອຶ ໝາກໂຕນ ຜັກກາດ ມີໝົດເນາະ. ບັນຍາກາດຂອງລິມໂຂງຂອງເມືອງ. ເອົາ ຊິພາເຂົ້າມາທາງຖະໜົນໃຫຍ່ບາດນີ້. ເຫັນບໍ່? ບ້ານໄມ້ ຫຼືວ່າເຮັດດ້ວຍໄມ້ ຫຼືວ່າສວຍງາມ. ເຫັນບໍ່? ເຮັດດ້ວຍໄມ້ເບິດແລ້ວນີ້ ໄມ້ຈິງໄມ້ແທ້ເດ້ ບໍ່ແມ່ນໄມ້ປອມເດ້ເນາະ ໄມ້ແທ້ເລີຍນີ້ນະ. ບ້ານກະໜົກການນີ້ນະ. ບັນຍາກາດຊ່ວງທ່ຽງເນາະ ເກືອບທ່ຽງເນາະ 11 ໂມງ ຂອງເນາະ ຖະໜົນຄົນເດີນ. ຂອງອຳເພີເມືອງຊຽງຄານ. ອັນນີ້ແມ່ນວັດທີ່ວ່າ ວັດສີຄຸນເມືອງ ອຳເພີຊຽງຄານ ຈັງຫວັດເລີຍ. ນີ້.